ดูขนมครก เท่าไรประมาณ
មួយគ្រាប់គ្រាប់200ពីមកពីគ្រាប់500
ปั๊มร้อย
500 មកបានត្រៀម
ปั๊มร้อย นี่ก็จะเป็นขนมครกแบบสูตรโบราณนะฮะจะใส่แบบ นี่ฮะแป้งมันเป็นสมัยก่อนบ้านผมก็จะเป็นแป้งโม่นี่จะเป็นแป้ง
អត់កិនអត់ដាក់ម្សៅដែលទិញអង្គខ្ញុំកិនខ្លួនខ្ញុំ
อ๋อ
កិនអង្ករ
วันนี้ฮะจะมีแป้งด้วย
ចា
<laughs> ชงานนะ
អត់ដឹង
<laughs>
ថាឆ្ងាញ់ក្រែងថាហូបតែមិនឆ្ងាញ់
ก็จะเป็นขนมครก นี่ก็ ดูกินขนมครกกันต่อ อันนี้ผมซื้ออยู่ที่ราคา10 บาทนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างเมื่อกี้ก็เห็นเขาล้างจานอยู่แล้ว
ខ្លាំង
แต่ก็เสียวๆกันเขาก็แค่เช็ดๆถูๆก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ก็เป็นขนมพวกคุณยาย เขาทำอยู่คุณยายนี่หน้าตาเหมือนคุณยายผมมากเลย
លើកទៅដាក់ក៏ដាក់អីអាអូនឯងខ្លួនមកកូន
ตามมันទៅไป
นี่ ไหม้หมดแล้ว
ចតខ្ញុំ ក៏ដប់
อ๋อขอบคุณขอบคุณอันนี้คือขนมครก
នាងអង្គុយមកកូន
มายำด้วยกันมา ยำด้วยกัน มาชิมชิม
อืมกิน
<laughs> กินกินเลย <laughs> อันนี้ก็คือขนมครกครับขนมครกในภาษาเขมรเรียกอะไรนะ
แล้วมา นมครัว
หนุ่มกรวก
ครับผม
อ๋อนี่คือขนมครกนะฮะขนมครกโอ้โห
អូនៅច្រើន
เราไปชิมขนมครกที่โตเลสาบครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนหนู เอาไหมเอาไหมเอาหนมไหมหนมกรวกไหมกรวกไหม
ត្រូវជើងគាត់ហ្នឹងបងអើយ
นี่ แต่ที่นี่ทำไมเขามีจิ้มน้ำจิ้มด้วย อ๋อไม่น่าก็ใส่เครื่องไม่เนี่ย ผมอยู่ตรงท้ายสุดของตลาดเลยนะเนี่ยขนมกรวก
So hot นะ
ฮอตเนาะ ถ้าเรากินตอนนี้แล้วมันต้องร้อนๆแน่ๆเลย
ร้อนนะจ๊ะ Share with this one.
อืม
อร่อย
อืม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 
No.
เป็นไงเอาไหม เป็นถั่วไหม เดี๋ยว ให้เขาก่อนนะผมว่าได้ผมกินเสร็จแล้วให้เขานะนี่ผมก็ให้เขากินก่อนเอาไม่มีใครกล้ากิน
อืมครับ ได้ครับ
แต่ร้อน ร้อน เดี๋ยวต้องชิมไม่ไหวไหม
ចោលទៅដាក់ទៅ
อืม ทำงานนะ
อร่อยอ่ะ
ร้อน ฮอนฮอน
ร้อนกราวกราวกราว
กระเดาเออกระเดา ก็ไม่ เขาไม่ใส่น้ำตาลเลยครับ ไม่ใส่แค่แป้งนะ แค่แป้งนี้อย่างเดียวแล้วก็ เหมือนจะมีกะทินิดหน่อยนะ มีกะทินิดหน่อยแล้วก็
ចឹងទេ
แต่ยังไงเตาปูนอยู่เลย โอเคขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ